RatchaburiFC บุกไปเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดถึงถิ่นทันเดอร์โดม 3-1 ส่งผลให้ทีมยังคงไร้พ่าย หลังไทยลีกแข่งขันไป 5 นัด การแข่งขันไทยลีก 1 ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 5 เมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านทันเดอร์โดม รับการมาเยือนของ RatchaburiFC ทีมอันดับ 2 ที่กำลังร้อนแรงในลีก เริ่มเกมเป็นทางเจ้าบ้านทำเกมบุกเข้าใส่ตลอด ราชบุรีคอยตั้งรับและสวนกลับเป็นระยะระยะ ครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ จบที่ 0-0 ครึ่งหลังเมืองทองยังคงบุกหนัก แต่ก็เป็นอาจารย์เอี้ยงทำประตูให้ราชบุรีขึ้นนำในนาทีที่ 58 จากจังหวะสวนกลับ จากนั้นนาทีที่ 74 ราชบุรีได้สวนกลับอีกครั้ง และเป็นประตูขึ้นนำ2-0 จากเอ็นจีวา นาทีที่ 78 ทัพกิเลนตีตื้นขึ้นมา 1-2 จากสรวิทย์พานทอง ท้ายเกมเมืองทองบุกหนัก แต่ก็เป็นราชบุรีได้ประตูปิดกล่อง 3-1 จากเดนินสันในนาทีที่ 90+8 จบเกม เมืองทองพ่ายคาบ้านต่อราชบุรี 1-3 เป็นการพ่ายแพ้ต่อราชบุรีที่ทันเดอร์โดมครั้งแรกในรอบ 11 ปี หลังจากที่ราชบุรีเคยบุกไปเอาชนะได้เมื่อปี 2014 RatchaburiFC แข่ง 5 นัด เสมอ 1 และชนะรวด 4 นัด เก็บได้ 13 คะแนน รั้งรองจ่าฝูงของตาราง นัดต่อไป ราชบุรีจะเปิดราชบุรีสเตเดียม พบแบงคอกยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน เวลา 18 นาฬิกา